อ่ะ
ครับ
เอาละครับตอนนี้คือทางข้างบนเนี่ยไม่ขึ้นแล้วฮะเพราะไม่มีตังค์นะครับ แต่ไม่ใช่หรอกพอดีตรงนี้มันโล่งแล้วก็คือถ้าเกิดความเร็วมันคงที่เสถียรเนี่ยวัดกันที่ความแม่นยำดีกว่าครับเป็นหลักตอนนี้ความเร็วผมประมาณสักน่าจะเกือบ70ของพี่หนุ่ยเท่าไหร่ครับ
<laughs> ครับผม ตอนนี้65.9 67ครับ
อ่ะ ผมใช่แล้วฮะแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยใช่ไหม
ใช่ครับลองเหยียบเร่งดูครับ
ผมก็เหยียบเร่งมาเรื่อย ผมกำลังจะเข้าสู่หลัก80 กิโลเมตรชั่วโมงแล้ว
80ตอนนี้วิ่งมา78.5 80แล้วครับ
โอเค80แล้วใช่ไหมผมลง
อย่าลืมมองทางนะครับ
ผมลงแล้วฮะถ้าชนในนี้ก็ฮาทั้งหมดแล้วฮะ <laughs> ตรงนี้ผมไปอีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมถือว่าแม่นยำนะคือจะให้เป๊ะๆเนี่ยคงยากเพราะว่าผมเหยียบแล้วผมก็ผ่อนด้วยแต่ว่ามันไล่กันเนี่ยเป๊ะตอนนี้ผมกำลังจะเข้าสู่หลัก90
ครับ
กิโลเมตรชั่วโมงแล้ว
ครับตอนนี้ผมขึ้นมา82 83 84 ครับขึ้นมา
ตรงครับ ตรงฮะ
อย่าลืมมองทางนะครับ
ครับผมตอนนี้ผมมองทางเดี๋ยว ช่างภาพคุณทำงานแทนผมแล้วนะคุณจับระหว่างไมค์รถกับหน้าจอของพี่หนุ่ยด้วยนะฮะ
<laughs> ครับผมตอนนี้ขึ้นมา90
โอ้
ครับ อ่ะ90 กำลังขึ้นมา
โหนี่ขนาดความเร็วคือ รถเนี่ยมันเสถียรกว่าที่ว่าเราสามารถกำหนดคันเร่งได้นะคุณผู้ชมแต่ว่า
ครับ
คนเนี่ยกำหนดยากกว่ามันจับได้แม่นยำขนาดนี้
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจมากนะครับ
ก็ แม่นยำมากครับผมเรียนตามตรงผมก็เพิ่ง test อย่างนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับผมเห็นแต่จากหนังสือที่เมืองนอกเขา
อ๋อ
test กันมา
คือเขาลองมาก่อนแล้วนะฮะ
ใช่ครับครับ
โอ้โหคือต้องบอกว่าฝรั่งนี่เขาหัวคิดเขาไกลมากนะฮะ
คือ ตอนนี้ที่หน้าจอ80ที่คอมผมก็78นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ลดความเร็วกันอยู่
เนี่ยผมลดไปแล้วนะฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บของผมเหลือ54 47 43
คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเพราะว่า คือเราไม่ได้ไปติดเซ็นเซอร์ไว้ที่รถนะฮะอยู่ที่ตัวนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอยู่ที่ตัวที่ SPI Pro เนี่ยครับ
มันมาจับ ซิงค์กันได้ยังไง ตอนนี้รถติดคุณผู้ชม
ครับเหลืออยู่23 22
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ 20
ผมลดไปแล้ว
17 16 15นะครับตอนนี้
อย่างสิ่งที่ยากนี่คือยังไงพี่ถ้าเกิดว่าเราไปจับเกี่ยวกับเนี่ยความเร็วการเคลื่อนไหวของคนเพราะว่าคนเวลา move ซ้ายขวาเนี่ยมัน move ง่ายกว่ารถไงรถมันต้องเลี้ยวอะไรเงี้ยแต่คนนี่แบบมันไปทั้งถอยหลังถอยหน้าเร็วมากอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้ทางบริษัทแม่เขาพัฒนาเรื่องการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหลังแล้วก็ข้างๆด้วยครับ ในอนาคตโปรแกรมจะ
อ๋อ
พัฒนาเฟิร์มแวร์ขึ้นมาเป็นเหมือนกับบอกได้เลยว่าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายขวาความเร็วเท่าไหร่
ครับ อ๋อแสดงว่าก็ไม่ต่างกับการที่เหมือนกับ ที่ผมเคยดูคือเหมือนกับว่า คนที่เขาจะผลิตเกมมาสักเกมเนี่ยเขาต้องไปติดเซ็นเซอร์กับตามกล้ามเนื้อคนเพื่อให้ตัวกราฟิกมันเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างนั้นก็คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมประมาณอย่างนี้
อ๋อ ก็ ก็คล้ายๆอย่างนี้ครับ
อืม
คือ ทำไมเราต้องรู้ว่าเราเคลื่อนที่ซ้ายขวาหน้าหลังถอยหลังเท่าไหร่
ครับ
เพื่อก็อย่างที่บอกครับเพื่อการฝึกซ้อมก็ได้ไปใกล้กับการแข่งขันจริงมากที่สุด คือเขาวิเคราะห์ละเอียดถึงการ
อืม
ขยับซ้ายขวาหน้าหลังเลยครับครับ
ครับ โอ้ดูแล้วน่าสนใจมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าขนาดแบบนี้เนี่ยมันยังดู
คือ
แม่นยำน่าตื่นตาตื่นใจแล้วถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับคนนะฟุตบอลเนี่ยได้เห็นภาพสนามจริงๆเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับก็หวังว่าทีมที่โชคดีนะครับ ในดิวิชั่น2ในได้ test เนี่ยก็จะนำไปใช้ต่อแล้วกันนะครับเพื่อพัฒนาได้นะครับ
ครับ ครับผม
แบบไหนก็แล้วแต่นะครับเรื่องของสถิติเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ว่าคนไทยยังมองข้ามใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมคืออย่างเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากฝากให้เลยครับผม
อืม
เรื่องสถิติ
ครับ
ครับ
อ่ะเราวิ่งไป
ครับผม ตอนนี้หยุดนิ่ง
ยัง ไม่ถึงร้อยแต่อันนี้หยุดนิ่งแล้วอันนี้
หยุดนิ่งก็ศูนย์
ก็ศูนย์คือแค่นี้ก็รู้เลยว่าแม่นยำนะครับคือไม่มี คลาดเคลื่อนเลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะคุณผู้ชมพอสมควรแล้วเพราะว่ารถติดแล้วผมขี้เกียจขับนะครับ
<laughs>
ผมจะขับให้ซิ่งๆบ้างเดี๋ยวเทปหน้าเนี่ย รับเกียรติจากพี่หนุ่ยหน่อยพาไป test นักเตะหน่อยนะครับชั้นสองนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ภาคสนามนะครับแต่ว่าจะเป็นทีมไหนเนี่ยเดี๋ยวขอสุ่มเลือกผู้โชคดีก่อนที่จะให้ความร่วมมือนะครับกับทางพี่หนุ่ยแล้วก็ผมด้วยเพื่อที่จะได้ตัวเลขออกมาที่จริงจังนะครับต้องเป็นทีมที่สามารถรับได้เลยนะ
ได้ครับผมยินดีครับ ครับผม ครับ
ถูกป่ะคือบางทีนี่แบบไปบอกเขาว่าโอ้ทีมค่าพลังที่ไม่ได้นะ
ถูกครับ มันน้อย <laughs> ค่าพลัง
ก็รับไม่ได้อีก
ใช่ครับ
นี่คือคนไทยนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มเลือกทีมที่มีมุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับในการ ทำไอ้แบบเนี้ยนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าสุดท้ายเนี่ยพอได้ตัวเลขปุ๊บเนี่ยต้องทำไงต่อ
ได้ครับผม
นะโอเคพี่วันนี้
ครับโอเค
ลาไปก่อนมารถเลยนะครับง่ายมากเดี๋ยวไปส่งพี่หนุ่ยด้วยนะครับเพราะว่าเอาเข้าไปเนี่ยเขาก็เป็นนักข่าวไม่ได้ครับเพราะผมไปอยู่กับพี่เขาผมก็ขายไฟให้เป็นเหมือนกันนะครับโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม <laughs> ขอบ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะติดกันต่อไปครับ